สวัสดีครับ นี่ผมพามาเบิ่งเอ่อ ต้นมะฮุ่งล้มครับเนาะ ดกเกินจนล้มครับ ครับ อ่าดินอิ่มน้ำครับเนาะ ดินมันเอ่ออิ่มน้ำครับบวกกับฝนตกบ่อยครับเนาะ นะครับ เอ่อรากของมะละกอได้ ขาดนะครับเนาะขาดโคนครับต้นก็ล้มครับ น่าจะเป็นเอ่อ ดินมันอ่อนตัวครับเพราะว่ามันดินมันอุ้มน้ำครับเนาะ จะทำให้ต้นมะละกอโค่นครับเนาะบวกกับอ่า ลูกของมะละกอครับเนาะเยอะด้วยครับ ต้นนี้น่าจะเป็น สามสิบกว่าลูกอยู่นะครับเนาะเยอะเยอะอยู่ครับ แต่มันก็มีลูกโตเอ่อ ถ้าเท่าแขนนี่ก็ก็ยี่สิบกว่าลูกแล้วนะครับเนาะลูกโตๆสวยๆขนาดนี้นะครับเนาะอันนี้ก็ลูกประมาณหนึ่งกิโลนะครับเนาะนี่ครับ เอ๊ะกล่องผมเป็นอย่างเนาะครับ นี่ครับ ลูกโตๆนี่ก็ประมาณหนึ่งโลแล้วครับนี่ อยู่ด้านล่างก็มีด้วยนะครับเนาะครับ อ่าซึ่งได้ล้มหมู่บ้านอยู่นะครับเนาะ หนักลูกเกินครับ หนักหน่วยนะครับเนาะได้ล้มครับนะครับ อ่ามันหน่วยมันหลายครับเนาะมันก็ประมาณสามสิบกว่าลูกนะครับเนาะทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ครับเนาะลูกหนึ่งกิโลกับลูกอ่า เท่าแขนนะครับเนาะ นี่ครับอันนี้ก็ใหญ่ประมาณอ่าด้ามมีดด้ามพร้าครับเนาะ จะประมาณนี้ครับ อ่าส่วนไม้นี่ครับเนาะผมได้มาค้ำขึ้นเมื่อวานนี้ครับ เอ่อ ค้ำขึ้นไม่เยอะนะครับเนาะเอ่อกลัวรากมันขาดอีกเทื่อนึงครับเนาะเพราะว่ามันได้ล้มล้มแล้วนะครับเนาะถ้าไปค้ำขึ้นเยอะมันก็จะรากจะขาดหมดครับเนาะ นี่ครับ ดกเกินครับ ต้นก็เลยล้มครับเนาะ เดี๋ยวอ่ามื้อนี้ผมจะมาเฮ็ดไอ้ ที่กั้งแดดให้สำหรับหน่วยมะละกอต้นที่ล้มต้นนี้นะครับเนาะเพราะว่า อ่าเพราะว่า ช่วงมันแดดร้อนนะครับเนาะเอ่อฝนตกก็จริงครับแต่เวลาแดดแดดร้อนจริงๆนะครับเนาะ ช่วยให้เอ่อ แดดบ่เผาเอ่อต้น เอ่อบ่เผาหน่วยบักฮุ่งนะครับเนาะไม่ลวกเอ่อลูกมะละกอนะครับเนาะเพราะว่ารากเขาขาดนะครับเนาะ อาจจะเฮ็ดให้เอ่อหน่วยบักฮุ่งเฮานี่เหี่ยวได้นะครับเนาะ เพราะว่าเลิกรากรากครับขอโทษครับรากขาดเยอะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ฉีกไปเลยครับเนาะ ฉีกไปครึ่งหนึ่งเลยเนาะอ่าที่ไอ้ที่มองบ่เห็นอยู่ด้านล่างนี่ก็ ก็บ่แน่นะครับเนาะว่าว่าจะขาดเยอะไหมนะครับเนาะแต่ที่แน่ๆต้องขาดแล้วครับ แต่ที่ผมค้ำนะครับเนาะ ค้ำไว้ก็ ค้ำไม่เยอะครับค้ำนิดเดียวครับไม่ยกไม่ยกขึ้นอีกอีกนะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ แต่เมื่อวานนี้ก็เจ็บไปแล้วนะครับเนาะต้นนี้ครับมันจะมีหน่วยแต้มอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ เยอะไม่เยอะก็ดูเอาครับ ดกจนล้ม ครับสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ส่องโปแลนด์พาเลาะเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับขอบคุณครับ